นาะฉะนั้นในโอกาสเสริมสลองศรัทธาในปุญญกกะกิริญากุศลกิริญาที่ท่านเจ้าภาพกระทำนี้อาตมาภาพจึงได้สาธกยกเอาอยัางพุทธภาสิตพุทธพุทธธีพระสัมาสัมพุทเจัา ทรงตัดว่าสัธีทะวิตังปุริสัสสะสิทธังความเหลื่อมใสศรัทธานี่เป็นทรัพอันปเปเิอของบุรุษในโลกนี้ศรัทธาลัทธสัมโนทุนโภโ,โลโกิการได้ความเหลื่อมใสศรัทธาในภะรตนาตรัยเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก แต่ว่าพวกเขานี้ถึงว่าจะได้มาโดยยากทั้งสิ่งคือศรัทธานั้นพวกเขาก็ได้มาแล้วก็คือเมื่อนี่ได้มากระทํามุญในบำบเพนคุณงามความดีความเหลื่อมใสความศรัทธานี่จัดเป็นกุศลในทางพุทธศาสนาจัดเป็นกุศลเจะมันเะอยู่ ใกล้ๆกันครับปัญญาศรัทธากับปัญญานี่ต้องมีคู่กันศรัทธาแปลว่าความเสื่อความเหลื่อมใสในสิ่งที่ดีงามหรือในสิ่งใดสิ่งหนึ่งปัญญาแปลว่าความหูความเข้าใจศรัทธากับปัญญา,า,านี่ต้องมานำกันศรัทธามีจะก่อให้เกิดปัญญา ปัญญามีจะเหตุให้ศรัทธาบ่หลงไหลงงาย้าขาดปัญญายา่ำใดศรัทธาก็กกายเป็นโมหะถ้าขาดศรัทธายา่ำใดก็กกายปัญญาก็กกายเป็นวิจิกิจสาวก็วิจิกิษาก็เป็นกิเลสเป็นนิวรขวางกั้นคุณธรรมขวางกั้นความดี นี่โมหะก็เป็นกิเลสเป็นห้าเเงาของบาปโมหะคือความหลงเพราะฉะนั้นปัญญาและศรัทธามาขู่กันเพื่อจะไปขวางกั้นอกุศลธรรมคือวิจิกิจสาและโมหะบ่หยเกิดขึ้นสัตว์ตั้งหลายมีความถูกเวียนวายตายเกิดในวันดาสงสารก็เพราะกิเลสเพราะตัณหา ทั้งหลายเหล่านี้เป็นเครื่อนสักนำพาไปให้ทุกได้ัฒนะสงสารขวางกั้นเสริมนิพานไปเพราะฉะนั้นต้องกระทำศรัทธานี่ให้ถึงตอกและกระทำศรัทธาให้เกิดคำว่าศรัทธาเฮ่าแปลว่าความเหลื่อมใสความเสือ่อความเหลือ่อมใสใหเหลื่อมใสในอันใดหนึงเหลื่อมใสในพระรตนาตรายัย สองเหลื่อมใสเสื่อมันในคุณความดีเสื่อมหมันในผลแห่งความดีความส่วมันจะมีหนึ่งผลแห่งความส่วสองผลแห่งความดีความดีมีจริงความส่วมีจริงผู้ใดกระทำบาปทำความสัวก็ไม่ด้หับผลแห่งความถูกเดือดหอน ไผกระทําบุญกุศลทําความดีก็ได้หับผลคือวิบากอันเป็นสุขได้หับความสุขจากการกระทําพุทธเจ้าจึงว่ากรรมนี้เป็นเครื่องจำแนกสั์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเมื่อศรัทธาแยกออกเป็นขอขอไปเช่นซี่เดินหันโยมหอยจำหนึ่งกรรมมัสกะต่อหนึ่งกรรมศัทธา ความเสื่อในเหลืองกลับว่าการกระทําวีจิตกระทําดีดีกระทําส่วนๆสองวิปากสัทธาความเสื่อในผลของกลับว่ากระทําอย่างใดผลจะเป็นอย่างสั้นเหมือนกันกับวานพืชวานหมักไม้ปลูกหมักไม้หวานพืช ปลูกหมากใดหมากไม่สนิดใดก็ออกผลเป็นหมากนั้นปลูกพืชหวานพืชแบบใดออกเป็นผลอย่างเช่นเหมือนหน้าหวานพักกาเท่าก็ได้พักกาปลูกพักบ้งเท่าก็ได้พักบ้งปลูกมัก่วงกับได้บัก่มงเพราะฉะนั้นวิปากาศรัทธาในคือเสื่อผลของกรรเสื่อผลของการกระทำบาทรำดีผลดี แล้วก็เป็นสุขทำสัวผลออกมาบดีเป็นทุกอันนี้คือวิปากสัทธาเสื่อในผลของการกระทำอันดีอันสัวสามอ,อ,อันที่สามออตถาคะตะโพธ,ธิสัตาเสือ่อ,อขอภัยอันที่สมกรรมมัตสกตาสัทธา เสือว่าสั์ทั้งหลายเสื้อว่าทุกทุกสัร์รวมทั้งเฮาพอมนุษย์ก็ดีสัต์มนุษย์กด็ดีสัต์ตคือเทวดากด็ดีสัต์คือสั์เดรฉานกด็ดีทุกทุกสั์มีกรรมเป็นของของตนทุกทุกสัททำกรรมอันใดไว้ได้ับผลของกรรมนั้นอย่างแน่นอนบ่มีหั้ได้หลีกเว้น อ่านขั้นพวกเข้าเสือเบอรนีมันจะมีความเมตตากันมีความหักมีความแพงกันพอออกไม่ออกทั้งหลายขั้นพวกเข้าเห็นว่าผู้ใดทํากรรมอันใดก็ได้หับพลนั้นนั้นที่พวกเขาก้าโกรธเกลียดเคียดสร้างเสงกันและกันนั้นก็เป็นกรรมหนึ่งขึ้นมาอีกเถได,ได้คนบางคนนี่ก็ มีจิตใจอันดีงามคนบางคนกับจิตใจสับสนุ่นไหวคนบางคนกับทำบาปท,ทำกรรมมักดูถูกผู้อืน่นมักดูหมิ่นผู้อืน่นมักดินท่าผู้อืน่นคนบางคนกับมักขามักตีมักเบียดเบียนผู้อืน่นอย่างสี่เป็นตน้นเฮาเบิงเห็นกรรมของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละสัต์น่ะว่ากรรมไขกระทำแล้วไขผล แล้วมันจะเกิดความสงสารต่อผู้ทำบาปจะเกิดความยินดีต่อผู้ทำบุญถ้าเกิดความสงสารต่อผู้ทำบาปความโกรธจะบกเกิดขึด้นเมตตาการุณามันเกิดยินดีต่อผู้ทำคุณงามความดีมุทิตาอุเบกขาจะเกิดขึด้นนี่คุณทำทั้งหลายมันเสื่อมโยงเสียก,กันอย่างสัง้น คนท้าที่โกรธเกลียดเคียดสร้างเบื่อหนากันเส้งหนากันบ่าขันนินทาติสินนินทากันเพราะว่าบ่อพิจารณาทำัวนี้แหละบ่อทำตามคำสั่งสอนของพ <dear> ุทธเจ้าถ้าพวกเฮามีสัตธาท่าสัตว์ทั้งหลายไผ่ทำบาปทำกรรมอันใดไปได้หำผลอย่างนั้นแนนแน่นอนแล้วเฮาจะมีแต่ความเมตตากรุณามีแต่มุธจตา นี่ที่นี่อันที่สีตถาคต,ตโพธิสัต t าเสื่อการตัดสมุปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมันในระรตะนตรัยนั่นแหละว่าพระพุทธเจ้าทำที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นมีผลจริงปฏิบัตินั้นได้ผลจริงๆเดี๋ยวนี้พวกเฮา,าทราบพุทธทั้งหลายตัวนี้ขาดขาดขาสัตตาถาคตถาคตโพธิสัต t า,าขาดหมดเลย ขันีิว่าลวก็ขาดหมดเลยโดยเฉพาะขอสุดท้ายคือตถาคตโพธิสัตย์หมายถึงเสื่อในคําสอนของพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้พวกเฮาในคําสอนของพระพุทธเจ้าที่จะนําไปประพฤติปฏิบัติบกคอยมีปันไดอย่างพุทธเจ้าสอนความสุขในปัจจุบันความสุขในอนาคตพวกเฮากปฏิบัติได้น้อยเดียว ความสุขในปัจจุบันพระพุทธเจ้าสอนสี่ประการอุทานะสัมปทาขันยันอารคะสัมปทาให้ประยัดกลัลยามิตรดาคบคนดีสมะสีวิตาเลี่ยงชีวิตให้พ่อเหมาะพ่อควรอันนี้แหละจะเป็นสุขในปัจจุบันแต่คนโดยทั่วไปก็บบค่อยได้ปฏิบัติส่วนร้ายก็มีแต่ปัญหาตแต่ผลหลาบลอย ไปหาพระหาบนหาบวงสวงแล้วก็ไปแก้ไปบะกันทึกง,งคือโคมอยู่หันแหละหนะนั่นหมายเข้าว่าเข้าบทเสือคําสอนพุทธเจา้าแล้วมันเี่ความสุขใน อนาคตในเบื้องหนาในภพหนาศาติหนาต่อไปกับสีประการศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรททาาัทธาในประัตนารตรศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยการประพฤติศิลมีศิลมีธรรมจาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการเสียสละจาคะบริจาคทานปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญาอันนี้ธรรมเหล่าน,นี้ จะเห็นไห้มีสุขในเบื้องหนาะในภพหนะาซากหนาะต่อไปกัรเอาปฏิบัติได้ได้สุขทั้งในศาสตร์หนีได้สุขทั้งในศาสตร์หนาเพราะฉะนั้นสัทธ,ธาความเสื่อมันในรมพุธเจ้านี่นอกจากพระโสดบาบันอภูตุสนนี่ถึงจะทําบุญทําทานบันไดก็ยังเป็นสัทธาน,นวดหมุงหิ้วได้ไม่ออกนวดหมุนหิวเนี่ยเอาไปวางไว้อยู่ในบ่อนไดล่มพัดไปทั้งนี้กับปิวไปทั้งนั้นเป็นบอก อันนั้นเพื่อนเรายังเป็นสัตทานนวนเหมืองหิวหม้ข้าว่าเมื่อพ่อยังพ่อเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นหรือว่ามียังเกิดขึ้นก็วันไหวแต่พระโสดาบันนี่เมื่อได้เพื่อนได้บรรลุธรรมถึงพระโสดาบันเพื่อนจะเสื่อมแต่พะพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอย่างเดียวอันอื่นเพื่อนเพื่อนบ่ได้อาเลยได้น่ะ อันที่อันยังพากันไปไหวอยู่เทพนั่นไปไหวเทพนี่ไปไหวบอนนั่นไปไหวบอนนี่ทั้งพญาขุดทั้งพญานาคทั้งฟ้าอินฝ้าพรมทั้งสารพัด่นะเออสารพัดแต่ไหวคนนว้กายไปทั้งใดเห็นเป็นหอเป็นเนื้กันโยกมือใส่เปิดน่ะนั่นยังแมนปุถุชน แต่พระโสดาบันนี่จะมีพระพุพระธรรมพระสงฆ์ถอนนั่นมีศรัทธาเหลื่อมใช้มันคงมีสินหาโดยอัตโนมัติบุต้องได้สัมผัานั่นอันนี้จะเสื่อมมันในการทัดสูงหธรรมของพระพุทธเจ้าเสื่อมกรรมพระรัตนตรัยเสื่อมกรรมเสื่อมผลของกรรมเพราะฉะนั้นเพิ่นจริงถึงกระแสของะนิพานเหยียบประตูะนิพานธนเพราะมีการทัดสูงเป็นเบื้องหลัง ในอันนี้คือพระโสดาบันบุคคลเ <พด S 1> สงออกตนญันโยมเฮาผู้ใดประพฤติปฏิบัติเข้าถึงพรัตนาตรัยอย่างมั่นคงมีศีนหาบริบูรณ์เพื่อถึงกระแสแห่งพันธิพาณาแต่ว่าผู้ที่จะถึงปั่ัมันยานั่นทรย์สมบัติภายนอกบ,บางคนนี่ฮาเก่งลำรวยเงินคำจนหล่นจนเหลือแต่ว่าอาริยาสัพภายในมีน้อย นั่น,น,นมีหน่อยเหมือนจนเขาว่าหยอเว่าล่อว่าล่ารอ,รอ,รอ,รอเรียนว่าตอนเด็กน่อยเป็นเด็กหน่อยตอนเทียนปฐมเสียอ่าตอนอยู่เพื่อนนั่งเป็นเด็กหน่อยเสือพอเสือแม่ตอนเทียนปฐมหรือเสือเสือครูอาจารย์ ตอนเรียนมัธยมเสื้อมูเสื้อคูเรียนมหาวิทยาลัยเสื้อตำาเรียนปริญญาโทเสือตนเองเรียนจบดอกเตอร์บ่เสื้อหยังจอย่างไปเสื้อหมอดู แหงขาเลยเพรานักเขาก็าเก่าบาทีน so so ี so ้จบปริยาเอกู้เสืยอมโมดุลนวจังสั่นแหละนะเพราะฉะนั้นหมายเขาว่าอริยะสัพภายในคือศรัทธานี่มันหายากเพราะฉะนั้นพวกเราได้มีโอกาสทำบุญทำกุศลบุญกุศลที่กระทำที่ให้ผลแน่นอนเด้อบาปใดผู้ใดกระทำบาปกระทำกรรมกัจจสุไปเขียนจะไปสร้างขาวว่าผู้ใทำกรรมอันใดไหวได้หับแน่นอนอัตมาบมักว่าเสมอขันผู้ใดมาเราโอ้ยคนนั้น เป็นจังสั้นผู้นี้เป็นจังสี่สารพัดเขาก็ว่าเออกรรมน้อกรรมสั้นทั้งหลายจบไม่ออกอืจังสั้นเพราะนั้นเป็นจังสั้นจังสี่เราอยู่บบจบสุดทางอืต่อเสร็จผู้นั่นต่อเสร็ผู้นี้เลาก็กรรมน้อกรรมสั้นทั้งหลายกรรมของผู้เบ่าผมได้ไปนี่นะผู้มนิทายว่าเขาาฟังเขาก็ว่ากรรมน้อจบอ่านเด้อ ทีนี่กรรมดีกรรมส่วทีกระทำนี่ให้ผลอย่างแน่นอนอันนี้ก่อนจะจบธรรมเทศนาอัตมาจะขอเล่าเรื่องประวัติพระเทระองค์หนึง่งเพราะว่าเ,วาเป็นร่างการให้ฟังไปออกจ้างก,กับบุจึงบอกไว้เลยหลวงถามขึ้นด่สิได้จะขออยู่พวกนั้นนะความสุขในปัจจุบันสีประการความสุขในอนาคตสีประการนะ่นนะเพราะฉะนั้นสีลาประวัติพระเทระองค์หนึง่งทำบุญทกำกรรมไว มีพระเทวะองค์หนึ่งพันเตี้ยเตี้ยอะไรตัวที่เตี้ยคือสิมพรม่นเพียงเอวถ้าเท่านี่แหละตัวน้อยเป็นแต่แพงเตี้ยเออสือพันเสือเดิมว่าพัดทิญญาแต่ว่าพันเตี้ยพันเตี้ยเขาก็เลยเอื่อนว่ากุลทักษะพัดติญญาแปลว่าพัดติยะเตี้ย พร่นเอเกิดในตระกูลสูงหังมีเป็นดีในเมืองสาวัตถีได้ดออกมาได้ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าได้ได้ออกขวชบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เพิ่นจะเสียงมนเสียงดีพระพุทธเจ้ายัางสาธุถกเพิ่นไปสูตรสารพันแบบสูตรสารพันบ่มแหล่ได้ สูตรสารพันเป็นทํานองสารพันนะอย่างผู้ทัพันโยต,ตญานุอย่างนันนะธรรมโมโลกุตโรวโรอย่างเนนั้นนะเพ่จะสูตรเป็นนั่นเป็นเสียงเสียงมันหมอนจนกระพุทธเจ้ายัางสาธุเทวดาในแสนโกรธเจักกวาดในสาธุ ต่อมาพระพุทธเจ้าตั้งคนว้ในตำแหน่งเป็นพระเถระพิคุทีมีเสียงมวลที่สุดกว่าพระพิคุทั้งหลายห้องจากพระพุทธเจ้านั่นพระเถระองค์นี้เพิ่นกระทำบุญกรรมไหว้เนาะตั้งแต่พูนาศาสนาพระพุทธเจ้าพระนามาปรทุมบุตระสมมาสัมพุทธเจ้าจากแสนมหากรัม คือตั้งแต่มหากรัปของพวกเขาคืนไปพัทธรกณัณนี้คืนไปหนึ่งแสนมหากรัปเพิน่นได้เกิดในเมืองหังสาวดีเพราะนั่นพระพุทธเจ้าประทุผุตะระเสดจอุบัติในโลกเพิน่นได้มีความเหลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยไปเห็นพระพุทธเจ้าตั้งพระสงฆ์องค์หนึ่งไว้ให้เป็นผู้เลิศ เอตทะทะขะกวาพิกุทั้งหลายทั้งด้านมีเสียงเมวนแม่เพิ่นก็เลยอยากได้ตำแหน่งนั่นได้ทำบุญถวายทานอยู่จิตมือถวายทานให้แก่พระอรหันต์อยู่หนึ่งแสนพ่อด้วยพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นเพิ่นก็อธิษฐานปัถนาวาสาทุบุญกุศลที่ภูขานี้ได้ทำบุญได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า และพระอรหันต์หนึ่งแสนตลอดเจ็ดวันนี้ตำแหน่งอื่นขน่อยบกบาทธนาขน่อยบกบาทธนาเป็นพระอินทร์พระพุมบกบาทธนาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชแต่วันใจเจ็ดมือก่อนใดที่พระภูมีพระภาคเจ้าได้ตั้งพิุองค์หนึ่งไว้เลิศกว่าพิกุทั้งหลายทั้งด้านมีเสียงมวนแมงเขาหน่อยขอให้ไดกตัดเสี่งขนาดบกบาทธน้จเฉย พระพุทธเจ้าพระนามวัปปุทุมุตระเล็ง,งานไปในอนาคตการเพิ่นก่เห็นว่าอีกแสนมหา,ากรัปในพัทธกรัปหนึ่งคือมหากรัปเฮ่านี้มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติเกิดขึ้นทรงพระนามวโคดกผู้นี้จะสำเร็จจะสำเร็จดังมโมนปณิธานจะสำเร็จความป่าถนาบุงแน่มนไมออกทำบุญเป็น แสนมหากรรมเถจึงได้มาได้สำเร็จนะอันนี้ถ้าเราทำบุญแห่ท่านท่านสิบพันไปยังจะถือเลขแ0ปดร้อยล้านเจ็ดสิละเพื่อกรสิพวยพดจะอย่างไยพวกนกนะนะบางคนนะนะ,นะท่านแสนหนึ่งอยากถือ,หน,อหนึ่งตื่อจึงสิ่ยกมันจกักเขาาละบวกนกับไรนะนะเพิ่นละบอมเพคนคุณงามความดีทอดโฮมบารมีมาดงเท่าได หลังจากตายจากสาดนั่นพ่นไปเกิดในสวรรค์สันตวริงเป็นพระเจ้าเจ้าจักรพรรดิราดหลายห้อยหลายพันศาสตร์ไปเป็นพระอินไปเป็นเทพบุตรในสวรรค์นับขั้งบทถวนเวียนวัดพัดไปมามาถึงภาษาศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพนามว่าพุทธะเสด็จอุบัติเกิดขึ้นในโลกพระพุทธเจ้าพุทธะนั่นเสด็จขึ้นในเมือ9เก้าสิบสองมหากราบ จากมหากัปเ้านีนับถอยขึ้นไปเก้ามหากรัปตอนนั้นพระพุทธเจ้าพุทธะเสจนุบัติเกิดขึ้นเพิ่นการเกิดของสัตว์ทั้งหลายนี่มันบร้แน่นอนน네ะบางข้างสูงบางข้างต่ำเพิ่นในจุดที่จากสวรรค์คติมันทรับสนมาเกิดเป็นนกกาวาสีขาวนกกาว,เวาเผื่อก โมเมนต์นกกาว้าสีดำสีลลยนะเมื่อเกิดเป็นนกกาว้าเผือกสีขาวมีขนงามห้องมวนพอดีตอนนั้นแลไปอยู่ใกล้ๆกับพระคันธกุติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวัดหนึ่งเห็นพระองค์เสด็จของวินทบาตเกิดค,ความเหลื่อมใสศรัทธาไม่ออก บินไปคาบามอกม่วงอยู่อุทยานหลวงบอ,อกม่วงซุกเลืง้งบินมาแล้วก็ตั้งใจว่าสีเอาหายพระพุทธเจ้าห่วงว่าหลายจิตเพิ่นก็เปิดบาครับเนโนกกาว้านี่ก็เอาบอกม่วงนั่นไปใส่บาดไปใส่บาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากนั้นพุทธเจ้า็าสันให้เห็นในตอนหนาแล้วดี ใจลงก,กระเเว่นะดีใจเมื่อนอนอยู่ในห้างอยู่ในเจ็ดมือมือที่เจ็ดพรแล้วเมื่อหยุ่นมาไปกินจิตใจในี่ระลึกถึงพลท่านที่ตัวเองนะั่นเนธถวายท่านหมกม่วงแด่พระพุทธเจ้าได้ปั๊บเริไปเกิดในสวรรค์สันดุสิตธพุทธะหลวงพ่อได้เกิดในจาตุมหลวงพ่อได้เกิดในดาวติงสาญามาเด้่ไปเกิดในสวรรค์สันดุสิตธ์พุทธนะได้ท่านหมกม่วงขาพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นเวียนวัดผัดไปมาในสวรรค์ในมนุษย์มาถึงพุทธ ทุกประการของพวกเฮามาถึงมหากรรมนี้ก่อนระสมุามาสพพทเธเจ้าโคโดมพฮาเสด็จอุบัติมีพระาาสัมพพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพานามว่ากัสปะสเสด็จอุบัติเกิดขึ้นในโลกเผยแผ่ทมโหดเทว,วดามนุษย์ทั้งหลายอยู่ตลอดสองหมื่นปีจึงสเสด็จรับขันถับบริญิพานตอนนั่นเพิ่นจุติจากสวรรค์ดำมงเกิดในเมืองพาราณสีแล้วมาเป็นมหา เสนาบดีเมื่อมาเป็นแมทับใหญ่มาเป็นแมทับใหญ่ของพระเจ้ากีกีต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเฮาซเอกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะเสด็จดับขันธปรินิพานคนทั้งหลายในี่พากันว่าอยากสร้างพระเจดีย์ค่ำสูงอยู่เจ็ดยุเพื่อบัญจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะ เพื like ่อนเป็นแม่ทับใหญ่พระเจ้ากีกีนแดงแห่มาเป็นผูกคุ้มในการส้างพระเจดีย์โซนดังไล่าาจากส้างเจ็ดโยชน์นว่าโอ้ยสูงไปเฮ็ดอิสันใหญ่ก็เล้กก็ดอ่เฮ็ดจะได้สรรพโยดบ์อหาโยดนก็พเอาสี่โยดนก็พเอาสามโยดนก็พเอาลงมาจนห่อนหนึ่งโยดเออหนึ่งโยชด์เลยล่ะพอดีล่ะ เกิดล้ได้สางพระเจดีย์คำอยู่หนึ่งโยกบรรจุพระบรมสารีริกธาตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนกระัางใหญ่ทำบุญนะนเอพเป็นแม่ทับคุ้มการสางพระเจดี หลังจากตายพอกายแตกแล้วนั่นแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์เวียนพัดพัดไปมามาถึงพุทธุปการนี่จึงมาเกิดในเมืองสาวัตถีเกิดในตระกูลมหาเศรษฐีแต่ว่าเกิดมาเปรี้ยเตี่ยงงามอยู่หังเตี้ยเกิดมาหังมีอยู่หานะหังเป็นเตี้ยเป็นยังจั่เตี้ยกรรมทีเพิ่นไปลดทอนสางพระเจดีกรรมทอนนั่นหนึ่งได้นั้น คืออารามาว่าสีหลายคนอยู่รอกโดน,นีนขั้นคูบาอาจารย์ที่แางโอ้ยผิดปัฒนธรรมโอ้ยบอกงามโอ้ยอถวดเออคูบาอาจารย์สิเฮ็ดหันเฮ็ดหนีกุฏิวิหารเห็ดกำแพงเห,งห็ดหอกองไปหาคัดหาค้างวกนี้เตรียมขึ้นลงนรกดีดีไดๆว่าจะธรรมดาได้ นั่นไปโยงไปแงไปว่าไปงายงยงแงแงงจนพระรำคาญกับีเหมืมมอนบอกฮขน่ะเป็นคือกันได,นนนด้อันนี้ขนาดอันนี้ขนาดเพิ่นว่าโอ้ยส้างเอานึงโยนพอแล้วเจ็ดโยนมันสีสูงเกินไปกมเท่านั้นเ่ยๆนั่นเนหะ็ดให้เพิ่นเกิดขึ้นมาเตี้ยแต่ละภพแต่ละชาตนะิน่ะผู้รีหาห้อทสางเกิดมาเตี้ยนั่นเตี้ยห่างไกลบุคคลนั่น ลราผลทีผลได้ถวายหมักม่วงแก่พระพุทธเจ้าทรงพระนามพระพุทธสนตะ์เทศให้ผลได้บรรลุธรรมเป็นพระอระหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณอภิญญาหกผลทีผลได้ถวายทานทำบุญนำพระอระหันต์หนึ่งแสงมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนั้นและปาานานตำแหน่งพ่นจึงได้เอตัคคะเลิศกว่าภิขุทั้งหลายทั้งด้านมีเสียงมวลแม่ อันนี้คือผลแห่งบุญแหง่งกุศลพราะฉะนั้นกรรมดีกรรมสวัวดีกระทำแล้วมีผลอย่างแน่นอนพวกเขาเกิดขึ้นมาได้พบพอ่อได้พบพระพ,พ,พ,พุทธศาสนาได้มีศรัทธาเหลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี่ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเป็นโชคดีแล้วบางคนเกิดขึ้นมานี้พระพุทธศาสนา<ว>ก,ก็เหมือนกันกับูหนวกตาบอดก็มีได้ นั่นพระพุทธเจ้าว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์ียากสุดแสนเพราะต้องมีศีลและได้แหทานที่นี้ยากกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ต้องคือการได้เกิดมาพบพุทธศาสนาการพบเกิดมาพบพุทธศาสนายากกว่านั่นทีนี้าก,ก,าการเกิดมาพบพุทธศาสนานึกว่ายากแล้วการได้ศรัทธาเหลื่อมใสในพระรัตนารัญ่ยากกว่า คนบางคนเกิดมาเป็นมนุษย์หูพางกายสมบูรณ์หูพางกายงดนงามีเงินมีคําสับสมบัติโบอึดบ่อยากคบพุทธศาสนาพรอแต่ว่าโอกาสที่จะได้ความเหลื่อมใสรัทธาโอกาสที่จะได้ไข่ท่านักษาศินบมีเลยบางคนนะนะน่เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเป็นผู้ถึงอาภัพการเกิดเป็นมนุษย์แล้วหลังจากตายแล้วเป็นตกนรกนี่ชื่อว่า อาภัพทิสุดเกิดมาเป็นมนุษย์ตายไปแล้วเป็นตกนาลไปเป็นเดรัจฉานอาภัพที่สุตการเกิดมาเป็นมนุษย์หลังจากตายไปแล้วไปเกิดในสวรรค์ซื้อว่ายังพอได้กลุ่มทุนถ้าเกิดมาโผล่อมาเป็นมนุษย์แล้วได้ประพฤติธรมไในปฏิบัติธรรมไปเกิดในภพมาโลกได้กำไร นานการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้ปฏิบัติธรรมได้บรรลุธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ถึงเป็นความเป็นพระอริยบุคคลอนันต์เพอเอินหวานได้ความยอดเยี่ยมแห่งสีวิตรถึงที่สุดคือปณิพนเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ขณะลูกหลานทั้งหลายทำบุญทำกุศลผู้ที่ถึงแม่มณีวันจำปาวงที่หลวงหลับจากไปอาตมาผ้า ขออนุโมทนากล่าวธรรมกถาอย่างยืดยาวเพราะว่าอยากให้พวกข้าทั้งหลายได้เข้าใจก็ขออนุภาพแห่งบุญอนุภาพแห่งกุศลอนุภาพแห่งธรรมสัมมาปฏิบัติ <c oughs> อนุภาพแห่งธรรมกถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงรวมลงเป็นตบะเตสะพลวปัจจัยเป็นสายทานแห่งบุญสายทานแห่งธรรม เป็นการรวมลงแห่งบุญบุญญาสมโอทานดลบรรดาลให้พวกทานทั้งหลายให้พักขันปราศจากความถูกความโปปาสปรสศจากโรคภัยอุปสรรคทั้งหลายขอให้เจริญขึ้นในหนาที่การงานเจริญขึ้นในโคกศัพท์สมบัติเจริญขึ้นแน่นธรรมอันเปรสริฐแล้วก็ขอพ้นบุญทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นกลักปนลปนาขนเอา อุทิศถึงคุณความดีอุทิศถึงหาญนเมตุมณีวันจำขาววงถาวิญญาณวิธีของอเมตุหับหูก็ดีหรือบอกหับหูก็ขอให้เทวดาไปบอกขา่าวขอให้เมตุอนุโมทนาสาธุการอนุโมทนาบุญกุศลนี้แล้วไปเกิดบ่อนดีถึงสุข สัมปรายะกบันดีงามมีสุขติสวรรค์นั่นเถิด